ยังมีเรื่องดีๆที่เสริมเป็นมงคลให้กับเราในวันตรุษจีนหรือหลังจากตรุษจีน อยากทราบกันมามาก หง่วนเซียวคืออะไรและสำคัญอย่างไร สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมซินแสมังกร ธนากร ตันอาวัชนการครับ ยังมีเรื่องดีๆ ที่เสริมเป็นมงคลให้กับเราในวันตรุษจีนหรือหลังจากตรุษจีน อยากทราบกันมามาก หง่วนเซียวคืออะไรและสำคัญอย่างไร บางคนมองไปไกลว่าหง่วนเซียวนั้นเป็นวันแห่งความรัก เป็นไปได้เหมือนกันครับ แต่เรามาพูดหง่วนเซียวก่อนนะครับ หง่วนเซียวนั้นจริงๆแล้วมันจะเกิดขึ้นหลังจากตรุษจีน มา 15 วัน ก็คือว่า 15 ค่ำนะครับว่านั้นเถอะตรุษจีนมันชิวอีก อันนี้มันจับโง พอตรงอย่างนี้นะครับเขาถือว่าเป็นตรุษเล็ก ตรุษจีนจะสมบูรณ์ต่อเมื่อ ภายในครอบครัวทุกคนที่กลับมาทำตรุษจีน มาเยี่ยมบรรพบุรุษ ไหว้บรรพบุรุษหรืออยู่กันในครอบครัวครบ 15 วันถือว่าเสร็จสมบูรณ์ หลังจากนี้เทศกาลตรุษจีนก็จะสิ้นสุดแล้ว ไม่มีการให้ของขวัญ ไม่มีการให้แตะเอียเกี่ยวกับตรุษจีนแล้วเราก็จะเดินต่อไปเรื่องอื่น แต่ที่สำคัญมันเป็นความรักที่ทางฮ่องกงบางทีดึงไปเกี่ยวกับเทพเจ้าเย่เหล่า ท่านที่ไปฮ่องกงบ่อยๆ คงเห็นเทพเจ้าองค์หนึ่งที่ข้างหลังมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว แล้วเราไปยืนพา ผัวพาเมียพาคนรักไปเอาเกี่ยวแขนกัน และเอาด้ายแดงมาจับกัน คือทำให้เป็นคู่ นั่นก็คิดว่าเป็นเทศกาลแห่งความรัก แต่ความรักนี้เหมาะสมกับความรักที่แต่งงานกันแล้ว และอยู่กันเป็นครอบครัว เหมือนครอบครัวนี่มารวมตัวกัน ทำอย่างไรให้ชีวิตเรานั้นราบรื่นและสมหวัง แปลว่ารักในครอบครัวหนึ่งแน่นอนนะครับ เราต้องซื่อสัตย์ต่อกัน ทีนี้ความรักครอบครัวมันเหมือนความรักเรากับพ่อแม่ด้วย กลับมาทำตรุษจีนแล้วต่อจากนี้ไป เราต้องเดินทางจากไปเพื่อทำงาน เดี๋ยวศาสตร์เชงเม้งเราถึงจะกลับมาอีกสไตล์นี้นะครับ วันนี้ให้คุณใส่ซองเล็กๆน้อยๆ มอบให้คุณพ่อคุณแม่ หรือการให้ของคุณในวันนี้จะส่งเสริมให้ตัวคุณนั้น มีความสุขความเจริญ และในวันนั้นเองคุณควรทำความสะอาดเจ้าที่เจ้าทางภายในบ้านด้วย ชีวิตคุณจะเฮงขึ้น ขอให้คุณทุกคนโชคดีไปตลอดทั้งปีนะครับ สวัสดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ